สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องน้องภูผานะคะ มือใหม่คนรักกล้วยไม้สกุลช้าง อี พี สี่ นะคะ วันนี้เราจะนำช้างที่ออกดอกแล้วนะคะกำลังบานเลยค่ะ หนึ่งต้นหกช่อดอกด้วยกันนะคะ ก็จะมีช้างพายแล้วก็ช้างแดงค่ะ ช่อดอกเขาปังมากเลยค่ะ ต้นเดียวหกช่อ ไปชมกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นช้างพายค่ะ สีแดงเข้มมากเลยนะคะ มีด้วยกันหกช่อดอกค่ะ ช้างพายนะคะ เขาก็จะเป็นกล้วยไม้อิงอาศัย ลำต้นเขาจะตั้งตรงเล็กน้อยนะคะ ใบหนาแล้วก็แข็งแผ่นใบจะมีสีเขียว ขอบใบเรียว ปลายใบแยกออกเป็นสองแฉกนะคะ เห็นเส้นกลางใบเป็นร่องชัดเจนเลยค่ะ ขนาดใบเขาจะกว้างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะคะ ส่วนความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เซนค่ะ ออกดอกช่อจะเป็นรูปทรงกระบอกแล้วก็ห้อยลงมานะคะ แต่ละช่อก็จะมีดอกห้อยหนาแน่น กลีบเลี้ยงจะมีกลีบดอกจะมีพื้นสีขาว จะมีแต้มสีชมพูแดงเป็นแถบกว้างกว่าช้างกะนะคะ กลีบปากสีชมพูแดง ดอกมีกลิ่นหอม เวลาช่วงสายๆนะคะ แล้วก็ฤดูการออกดอกของเขานะคะ ก็เดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์นะคะ ของเรานี่เริ่มแทงช่อดอกตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาแล้วนะคะ ก็มาบานเอามกราเลยค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ เอ่อ นี่จะเห็นได้ว่าช้างที่เราเลี้ยงนะคะ เราฉีดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็มี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉีดพ่นให้เขาบ้างผสมน้ำนะคะ เพื่อให้เขาสดชื่น ส่วนต้นนี้ก็เป็นช้างแดงนะคะ ก็จะมีด้วยกันหกช่อดอกเหมือนกันค่ะ สีเข้มเหมือนกันเลยค่ะ ก็เริ่มบานแค่หนึ่งช่อนะคะ ส่วนช่ออื่นๆก็ยังไม่บานนะคะ ณ วันนี้ วันที่หกนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่มากที่เราเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ปังมากเลยค่ะ หกช่อ ต่อหนึ่งต้นเนี่ยค่ะ ช้างแดงนะคะ เขาก็จะเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยชนิดเดียวกันกับช้างกะนะคะ แต่มีช่อดอกที่สี ช่อดอกเขานะคะ จะมีสีแดงเข้ม ลำต้นสูงประมาณ สามสิบ เซน มีรากอากาศขนาดใหญ่ ใบเดี่ยว เรียงสลับซ้อนกันรูปขอบขนานกว้าง สี่ถึงหก เซนค่ะ ยาวประมาณ สามถึง สามสิบถึงสี่สิบ เซน มีช่อดอกออกทุกก้าน ช่อดอกยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน มีดอกย่อยจำนวนมาก มีกลีบดอก หก กลีบ เมื่อบานมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ ผลเป็นฝักมีเม็ดขนาดเล็ก ออกดอกเป็นช่อยาวนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซน มีดอกย่อยจำนวนมาก ดอกสีแดง มีกลีบดอก หก กลีบ เมื่อบานมีเพศเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม เซน ดอกช้างแดงจะออกดอกช่วงเดือนธันวาถึงมีนานะคะ ดอกจะทยอยบานทั้งช่อ ส่งกลิ่นหอมแรงตลอดทั้งวัน แต่ละต้นจะแทงแทงช่อดอกพร้อมกันแต่หลายช่อ และดอกช้างแดงจะบานอยู่ได้หลายวันนะคะ อันนี้ก็คือช้างแดงของเราก็เริ่มบานตั้งแต่เดือนธันวาคม เอ่อ เริ่มแทงช่อดอกตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็เริ่มมีบานช่วงรับปีใหม่พอดีเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังบานไม่หมดนะคะ แต่ถ้า เอ่อ เขาบานหมดเมื่อไหร่ เราจะนำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คือช่วงเนี้ยค่ะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นช้างพรายนะคะ ที่เริ่มบานบ้างแล้ว เอ่อ บานได้ประมาณ ห้า วันแล้วค่ะ ก็คือมี สาม ช่อที่บาน แล้วก็อีก สาม ช่อ ก็จะเป็นยังตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาบานหมดเมื่อไหร่เนี่ย เราจะนำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ส่วนช้างแดงเนี่ยลักษณะเขาจะคล้ายกับช้างพรายมากเลยนะคะ สีก็เข้มเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าต่างกันที่ช่อดอกเลยค่ะ กอนี้ เอ่อ ยัง ยังตูมอยู่นะคะ ยังไม่เริ่มบาน มีเริ่มบานแค่ช่อเดียว แต่ว่าก็ยังบานไม่สุดนะคะ เราดูแลเขาด้วยการ เอ่อ รดน้ำช่วงเช้ากับเย็นนะคะ ก็คือ แล้วก็แขวนเขาไว้ที่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ เพื่อให้เขามีแสงแดดส่องถึงบ้าง แต่ว่าก็ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็อากาศชุ่มชื้นค่ะ ถึงเวลาดอกเขาก็จะมาทุกปีนะคะ เราบำรุงเขาด้วยฮอร์โมนไข่ ด้วยการฉีดพ่นอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้ามีเวลาก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีฉีด เอ็ม ร้อยห้าสิบ ให้ผสมน้ำให้บ้างนะคะ เพื่อความสดชื่นของเขาค่ะ เราด้วยนะคะ เราจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เอ่อ เรามีเลี้ยงกล้วยไม้ไว้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้กำลังทยอยออกช่อดอกกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ